ขอบคุณเด้อคุณสุชาติกิโลเริ่มแล่นแล้วพี่น้องเอ้ยได้อัน1,705 5กิโลเหรอ5ชั่วโมง5กิโล5ชั่วโมงแล่นแล้วแล่นแล้วเขาอัปเดตแล้วก็เลยโพสต์ไปชุมชนแล้วล่ะพี่น้องโพสต์ไปชุมชนให้พี่น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะชั่วโมงแล่นแล้วบัดนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ thank you you so much ผู้ใดบ่นั่นก็ไปจับมือ shake hand เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย shake hand จีปาซาบา Official แหน่เด้อขอบคุณหลายๆเพิ่นวางลิงก์แล้วขอบคุณลุงคำหลาเด้อลุงคำหลาหลักกิโลข่อยแล่นแล้วข่อยดีใจแฮงว่าดีใจแฮงคักขอบคุณเด้อ4ล้านดวงใจขอบคุณเด้อ <laughs> ช่วงนั้นหันข่อยจ่มแต่เรื่องกิโลตกบัดนี้เขาอัปเดตบางแลงนั่นขึ้นมาได้1,700 5ชั่วโมงแล้วเขาอัปเดตให้ข่อยแล้วว่าหั่นข่อยเลยอดเอาโพสต์ชุมชนไปแล้วล่ะพอโพสต์ชุมชนแล้วเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วข่อยก็เลยขึ้นใหม่อีกชั่วโมงข่อยแล่นจักหน่อยแล้วโอ้ยข่อยดีใจนำชั่วโมงดีใจคักพี่น้องเอ้ยโอ้ยยาก็สิเบิดกินแล้วนี่กินยาซะนี่ข่อยไปอาบน้ำกินยาก่อนยาวินหัวก็เบิดแล้วธรรมดาข่อยสิไปเอายาวินหัวตั้งแต่อาทิตย์ก่อนข่อยก็บ่ได้ไปอาทิตย์นี้ก็บ่ได้ไปเพิ่นบ่อยู่บ้านข่อยก็เลยบ่ได้ไปเด้พี่น้องเอ้ยนายข่อยบ่อยู่บ้านกินยาพาราดูหลายข่อยก็นายมันเช้าแลงข่อยกินยาแต่พารายาแต่พาราข่อยยังย้านแพ้ตับแพ้ไตข่อยอยู่คันบ่กินก็บ่ได้ข่อยปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดนั่นปวดนี่บ่ซุอันซุแนวโลดข่อยก็เลยต้องได้กินพี่น้องเลยต้องได้กินกินยานี่ก่อนขอบคุณ4ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4ล้านดวงใจเด้อให้ข่อยได้ผ่านนะข่อยยังอันนี้ก็แบตเตอรี่ก็เสียบไฟบ่ค่อยอยู่น่ะข่อยก็บ่ทันเฮ็ดใหม่อยู่ขอบคุณหลายๆเด้อ Hello my friend thank you สิ <coughs> กีปาซาบา Official thank you welcome the my house Duangduean thank you เพิ่นสวัสดีพี่สาวว่าซั่นเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อันสายยาวๆ ข้อยก็เอาไปให้เขา อันข้อยนึกว่าเขา อันนี้บ่เป็นหยัง ข้อยก็เลยเอาให้ บัดนี้ของข้อยก็เลยบ่มีแนวสิเสียบเลยบัดนี้ อันนั้นข้อยให้ไปเขาเจ้าเทิงอันแนวเสียบจั่งซี้ล่ะ แนวเสียบมันยังใหม่ๆ อยู่ ก็ให้เขาไป ข้อยก็เลยบ่อันนั้น เจ้าของเลยไปซื้อใหม่ให้เขาเจ้า เจ้าของไปหาซื้อใหม่อีกแล้วบัดนี้ <coughs> สายอันนี้สั้นๆ พี่น้อง สายบ่ยาวยังนี่ตรงนี้ สั้นยังได้จักชั่ว ได้จักอันนี้เนาะ มัน โอ้ย มีแต่แนวเป็นๆ เนาะ เนาะ นายแฮงกันเนาะ เสียบเอาจักหน่อยกันเบิดอีกแล้ว ไฟเบิดไวไว สายเนี่ยก็เบิดไวเลย ไฟจุดจุดจุด พี่น้อง ไฟก็ได้ พอวางก็หนีปั๊บเลย ไฟก็ได้ สิได้กันเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็ 1,000 พุ้นเด้ หวัดดีค่ะ อันนี้หยังเนี่ย โอ้โห สิตั้งแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะพี่น้อง <laughs> ปานข้อยเอิ้นอัน เพิ่นชื่อว่าอัน ช่างอิหยัง ช่างเชิงน่ะ ข้อยไปเอิ้นแต่ช่างเซิง ช่างเซิง ข้อยเป็นคนอีสานก็เลยเอิ้นผิด ตั้งไปทั่วเนาะพี่น้อง ได้ตั้งชื่อก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำ